สวัสดีจ้าพี่น้องสาวแตนบ่ต้นพาพี่น้องหาเลาะหน่อไม้พี่น้องอยากกินอีกเนาะบ่ต้น <laughs> ไปเลาะอีก
ครับไปเลาะเบิ่ง หลังจากไม่ได้มาหลายมือหรอก
ไปเลาะอีกก่อนพี่น้องว่าสิได้
มาจอบเบิ่งเนาะ เพื่อมันออกอีก
สิได้บ่
ไป
แต่ฝนก็ยังบ่ทันได้ตกเลยพี่น้อง มาจอบอีกก่อน
พอน้ำใหม่เฮากิน ไปไปรุ่นน้ำกันครับว่าที่มีน้ำใหม่บ่มาเนี่ย
หาจอบจอบดูแดงน่ะ
มีบ่สแตน แมงปงบ่
ไม่ใช่แล้ว
ปงอยู่พี่น้อง
โอ้โหลำบากแน่ ฝนมาตก
ก็ได้หักออก
เอาไปสูบแกง
ฝนมาตก หน่อไม้แรงสิได้กินย้อนบ่
จับน้ำมันจับหมูแดง
ยาวเบิดแหละพี่น้อง
เออ บ่ได้มา บ่กินเท่าใดเอง ยาวเลย
น้องหนึ่งนอ มองเห็นไหม พี่น้อง ยังบ่เข้าอันเก่าอะไรพี่น้อง หักไปได้บ่ ไปพี่น้อง นี่
เงา
นอนแรกแหกหมานพี่น้อง พี่น้องนอนนี่
ไม่มีหรอก
โอ้นอนนิดหน่อย นอนที่สอง
กินพี่น้อง
ยาวเติบเลย
ลี่ค่ะ
ดีดีขนาด
โอ้คือหาหาตัว ดื้อดื้อ เอ้ย
แห้งก็ไม่ได้พี่น้องน้ำไหล
แทงปุ๊บกับบาดบับ อืม
นี่เลย
นี่ไง แทงปุ๊บก็เลือดออกปับ
พี่น้อง
อ่า
อ่ะเริ่มกันไปเรื่อยๆพี่น้อง จะมีหรือเปล่าพี่น้องก่อน ไม่ค่อยเกิดพี่น้อง ไปเรื่อยๆกัน มีคนมาหาอยู่
ห้อยกระแตกิน อืม แห้งแห้งเนาะ
แห้งขนาดพี่น้องฝนบ่ตกเถื่อ มาแล้ว ทำนี่ก็เอาพี่น้อง
อันนี้มาเจ้า
แห้งเนาะ
นี่ นี่สะสม ที่ได้แกงนะตัวน่ะ
ก็จะได้แกงแล้ว มาเรื่อยๆ
ว้าวแหนงขาง
ออกข้างทางเลยพี่น้อง
ข้างทางเลยเป็น อ้าวหนึ่งแหนง
สองแหนง เขาตัดออกเกิดใหม่
สองแหนง เข้าหักแล้วก็เกิดใหม่ สามแหนง นอบ่มีบ่ บ่มีนอ บ่มีนอจ้าพี่น้องมีแต่แหนง
ทางแหนงเนี่ย
นี่ มีสามแหนงหน่อย
ไป ครับทางพุ่นพี่น้องคนเขาใครทั้งคน เตาใหญ่ เตาใหญ่
สับแบบประชันชิด <laughs> เอาแบบประชันชิดเลย
นี่
ทำไมก่อน
มันอยู่ข้างในพี่น้อง ใครข้ามบ่เห็นเลย ไม่ทางเข้าไป
เวลาเขาจะเขาเนี่ยเขาเนี่ยเขา
ฟังเสียงเอาพี่น้อง อวดอวดอวดเลย นี่ งามเลยตัวนี้ น้ำไหลคักน้ำใหม่นี่
หน่อไม้เนาะ
น้ำไม้หนาม ก็คือน้ำไม้ปลูกแต่พี่น้อง อย่างน้อยเด็
เอออันนี้ก็มา
พี่น้องงามขนาดนั้น หาเหลี่ยมไม่บ่
ไม่ตรงนี้
ไม่จับถึงบ่ อืม เรียบร้อย
เอาจังไดกัน
เอาหนักขนาดเลย
เฮ็ดแล้วสิเอาจังไดบัดนี้ เอาหัวมา
มาแล้วมาแล้ว
หัวมา
นี่พี่น้อง แหนงนั่นอีก แหนงน้อยก็เอา
ตื่มกัน
พี่น้อง เอาสวยๆกับแหนงหนึ่ง
เอาก็ได้
จานใจบ่นี่ จับลงเบิ่งก่อน จับเบิ่งก่อนนี่ ทีเดียว ยากขนาด ตัวหนึ่งหิวไว้พี่น้อง คนตัวหนึ่งข้างใน
นี่
หักได้บ่
ไปจับเอาติละ นั่นก็มากเขามากอยู่ เนาะมันก็จึงอยู่ใกล้ๆนี่
กำลังเกิด
แม่นอยู่บ่
นี่ กำลังออกหน่อยๆพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
ว้าว เกิดสิได้พี่น้อง
อันนี้สวยงามมากเลย โอ้ พี่น้อง
มองแต่ไกลมองนั่นสิมันจะไปไกลค่ะ
เปิดระบาดแตน ทางออกบ่พ่อพี่น้องหลงแล้ว ต้องขมันป่า ต้องในทางทางออก
ออกก็ได้
ป่าฝ่าดง ไอ้บาสแตน ออกมาได้แล้วพี่น้อง โอ้ หมดออกจากป่า
เอาไปได้
ขแขนง
พูดหัวหนึ่งขึ้นมาเข้าไปถึง
ถึงไปต้องเอา ไม่ยาก
จะเป็นที่ออกก็ได้
อ่ะพอเมื่อละพี่น้อง พอละพี่น้อง เมื่อยแล้วห้อนขนาด ไม่ค่อยออกเนาะครับแต่
เออฝนมาท่านตกพี่น้องเลยออกมาหลาย รอบนี้สแตนได้ซ้ำนี่พี่น้อง <laughs> ได้แกงดูว่าแต่สิบ่ได้แกง
แกงอยู่พี่น้อง น้องงามอยู่ น้องงามหลายนออยู่
สองสามนอ
ต้นแหนง
ไปแกงเนาะพี่น้องเนาะ
ได้แกงอยู่พี่น้อง
หน่อไม้แรงเขาก็จังซี่แหละเขาก็สิบ่ได้ออกเต็มที่ออกหลายเนาะบ่ต้นเนาะ
แม่นครับฝนมาตกจะเที่ยวอยู่
โอ้ฝนมาตกฮ้อนฮ้อนเลยพี่น้องทางบ้านสแตนนี่ฮ้อนแห้ง เขาสิเขาว่าพายุสิเข้าก็มาบ่ทันฮอดสาวแตนจ้าเถือ ไปเฮ็ดหยังบ่ได้เลยพี่น้องเหงื่อนี่ไหลทวกทวกทวกเลยไว้ซำนี้แหละพี่น้องคลิปสับหน่อไม้สแตนกับบ่ต้นกะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวแตนบ่ต้นนะจ้าคลิปนี้สาวแตนบ่ต้นกะกล่าวคำว่าขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับ พบกันคลิปหน้าครับ หาที่พาหาอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ได้เมื่อนี้ สวัสดีครับ
ก็ได้เยอะอยู่เนาะ